นะครับผมลุมเออกระเด็นกระเด็นอย่าไปย่อท้อต่อความยากลำบากนี่นี่อ่ะ อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่ผมก้อง attempt z นะครับผมนะกับเกม Ark Survival นะครับผมใน mod โปเกมอนนะครับผมนะฮะหลังจากที่เราได้เสกไอ้เจ้ามิวทูออกมาสามร่างนะครับผมนะฮะ ตอนนี้น่าจะตายไปแล้วสองร่างนะครับน่าจะเหลือร่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้นั่นก็คือเมกา มิวทู เอ็กซ์ ที่มันใส่ชุดเกราะซึ่งผมจอดมันไว้ตรงนี้ มันบินหายไปไหน มันบินหายไปไหนอีกแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ่านี่ไงนะครับผมนะฮะนี่มันมาอยู่แอบอยู่นี่ มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเอาคอติดอีกนะครับผมนะฮะนี่ part ที่แล้วเราได้ craft ไปเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งมัน เท่มากแล้วก็พลังมันนี่สุดยอดมากเลยนะฮะระเบิดทีนี้ตายกันทั้งตายยกแก๊งเลยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมนะฮะเขามีรู้สึกว่าเขาจะมี mod นี้เขาจะมีอีเวนต์มาใหม่หรือเปล่านะครับผมนะฮะซึ่งมันจะมี เซนิกาเมะนะครับผมนั่นก็คือไอ้เจ้าเต่าอ่ะตัวเล็กๆนะครับผมนะฮะซึ่งเขามีมาให้หลายร่างมากเลย <laughs> นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาทำกองทัพเซนิกาเมะกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะเสกร่างแรกแล้วกันนะครับผมนะเราจะดูไปทีละร่างนะโอเคแต่ก่อนที่เราจะไปกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะมาว้า นะครับผมนะนี่คือร่างแรกนะครับผมนะซึ่งตัวมันจะเป็น มันเป็นเป็นสีอะไร <laughs> จะเรียกว่าสีอะไรเนี่ยนะครับสีม่วงนะครับผมนะฮะซึ่งกระดองมันนี่จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับซึ่งเป็นสีที่น่ารักมากเลยนะครับผมแล้วดูดิดูความน่ารักของมันนะฮะ <laughs> นะครับผมก็ถือว่ายังธรรมดาอยู่นะนะครับเปลี่ยนแค่สีนะครับผมนะฮะโอเคไปดูตัวที่สองกันดีกว่านะอ่านี่คือร่างที่สองนะครับผมนะฮะซึ่งมันก็ไม่ต่างจากร่างแรก <laughs> นะครับผมเป็นเปลี่ยนแค่สีใช่ปะนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวแดงนะครับผมนะฮะกระดองสีฟ้านะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมเสกออกมาอีกนะครับผมนะฮะร่างที่สามอ่านะครับผมนะฮะตอนนี้ผมเรียกออกมาหมดเลย <laughs> ขี้เกียจเรียกทีละตัวนะครับผมนะฮะโอ้มาดูนะครับห้าร่างนะครับผมอันนี้หนึ่ง สองนี่เปลี่ยนแค่สีนะนะครับผมอันนี้สามนี่เป็นแว่นนะครับผมนะฮะมีแว่นขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมเป็น original เลยแล้วมาดูตัวนี้ครับผมโอ้โหใส่ชุดเกราะนี่เหมือน เหมือนมิวทูเลย <laughs> เหมือนชุดเกราะมิวทูเลยนะครับที่ผมเคย craft นะ part ที่แล้วนะครับผมนะฮะแต่ว่าไอ้ตัวนี้นี่รู้สึกว่าเองจะแหลมกว่าเพื่อนเลย <laughs> นะครับผมว่าดูแว่นมันนี่ครับโอ้โหนี่ยังกับฮิปฮอปนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไอ้เจ้าเซนิกาเมะนี่ห้าตัวนี้นะครับผมนะฮะออกไปเดินทางกันนะครับตอนนี้เขามีอัปเดต mod มาใหม่นะครับน่าจะมีโปเกมอนใหม่ๆหรือเปล่าในป่านะครับผมนะฮะโอเคไปกันนะครับผมมาพวกเราเลยวิ่ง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  วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งโอ้รู้สึกว่าไอ้สองตัวนี้มันจะเร็วกว่านะครับไอ้ตัวข้างหลังนี้มันเต่าจังเลยวะไอ้สีดำนี่เต่าสุดนะครับผมตอนนี้เอานะครับผมตอนนี้ศึกชิงเจ้าแห่งความเร็วนะครับผมโอ้โหนะฮะรู้สึกว่าผมเดินไปนี่มันจะตามทันปะเนี่ยอ่าทันอยู่สองตัวสามตัวสี่ตัวตามมาลุกๆตามมาลุกๆเร็ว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 วิ่ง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 นะครับผมเดี๋ยวต้องพามันเก็บเลเวลก่อนแล้วเราจะได้ up speed ให้มันนะครับมันจะได้วิ่งตามทันเราเอาทันทันเราได้นะครับผมนะฮะรู้สึกว่าติดก้อนหินอีกแล้วสองตัวฮัลโหล ป้าป๋าอยู่ทางนี้ อ้าว แล้วไม่ตามมาล่ะฮัลโหลตามป้าป๋ามาเร็วโอเคนะครับผมไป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  นะฮะเต่ามากเลยสองตัว <laughs> โคตรเต่าแล้วมีโปเกมอนอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยนะครับเราจะได้เก็บเลเวลนะฮะเดี๋ยวดูสองสอง สองตัวสามตัวนั้นช้าสุดแล้วนะครับผมนะฮะเราต้องค่อยๆเดินไปนะครับผมโอเคครับเจอลิซาโดแล้วอ๋อลิซาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาเองเป็น <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวตายเลยโอ้กำลังจะดูให้ลิซาโดเหมือนมันจะตาบอดนะครับเมื่อกี้นี้นะฮะโอ้โหกำลังจะดูเลยนะฮะเราต้องค่อยๆย่องครับต้องค่อยๆย่องนะฮะลูกๆเราจะได้ตามมาได้นะ อ่าเราเจอเป้าหมายแล้วนะครับผมข้างหน้านี้เฮ้ยเราเจออีวุยแล้วนะครับผมอีวุยเวลเท่าไหร่เอ่ยเวลแปดสิบนะครับพอไหวนะ จัดการมันทุกคนลุม <laughs> ตายเลย <laughs> อีวุยตายเลยนะครับโอ้โหทีอย่างนี้แล้วโอ้โหเร็วกันจังนะนะฮะพอเดินนี่ช้าชิบหายเลย นะครับโอเค up speed ให้มันเยอะเลย จะได้ทันป้าป่านะตัวนี้ตัวนี้ทำไม up ไม่ได้เอ่ยนะฮะอุ้ยปลาปลามันเกยตื้นโอเคตามมาเร็ว แล้วโอ้โหหมาป่า ชิบหายแล้วเราเราจะสู้ไหวปะเนี่ยใครใครจะเป็นผู้รอดชีวิตโอเคครับนะไอตัวเดินเดินช้านี่มันน่าจะ damage แรงนะฮะเดี๋ยวเราลองสู้กับหมาป่าดูครับระหว่างนี้มันกำลังสนใจคนอื่นอยู่ลุย เออ หลังหักเลย นะครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตามมาตามมาอีวุยครับอีวุยผ่านใครนี่อย่าให้อย่าให้รอดไปได้นะฮะ โอเคจัดการมัน ลู <laughs> เอ้โหตายเลยโซโลโซโลอาร์คนะครับผมนะฮะตรงนี้จริงอีบานะโอเค ลุยเอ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  <laughs> เอเอรุมครับผมรุมเอ <laughs> อุ้ยตายตายใครตายอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ ตัวไหนตายเอ่ย ฮัลโหลออกมาข้างนอกครับเราจะได้มองเห็นโอเค รู้สึกว่าจะเป็นไอฮิปฮอป <laughs> ไอฮิปฮอปเราตายไปแล้วนะครับผมนะฮะเหลือผู้รอดชีวิตอยู่สองสี่คนนะครับผมนะฮะเหลือสี่ตัวนะฮะตอนนี้โอเค เดี๋ยว up speed ให้ตัวนี้ก่อนนะฮะ up speed หนักๆเลยแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะนะครับค่า status มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ โอ้โหไอฮิปฮอปนี่เสียชีวิตไปเรียบร้อย <laughs> เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับเจออีวุยอีกแล้วมาตามมาพวกเราเราจะต้องอยู่รอดไปให้ได้อีวุย จัดการมัน โหมันวิ่งเร็วจังอะเอาบานาก่อนแล้วกันโอเคลุยเออเออได้อยู่นะฮะลุมแทะลุมอู้กระเด็นกระเด็นเลยนะครับผมลุมเออกระเด็นกระเด็นอย่าไปย่อท้อต่อความยากลำบากนี่นี่อ้าวตายตายแล้วเหรอตายแล้วนะโอ้โหนะครับผมตีขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะฮะตอนนี้เราเจอหมาป่าแล้วนะครับผมโอเคเราจะเอาไงดีกับหมาป่าฮะ นะฮะไปไหนอ่ะไปไหนแล้วหมาป่าโอ้ตอนนี้ก็ตอนนี้ก้อนหินมันเยอะเราต้องอ้อมๆหน่อยนะเดี๋ยวลูกๆเราจะตามมาไม่ได้นะตามมาแล้วตามมาแล้วช้ากันจังเลยนะผมชอบเป็นตัวนี้มากเลยเนี่ยนะฮะไอตัว จะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะ อืมมันเป็นร่าง ร่างชุดสูท มีไอพ่นด้วยด้านหลัง <laughs> นะครับผมมันขี่ได้ด้วยนะฮะผมลืมบอกโอเคนะครับเราจะขี่ตัวนี้นะครับผมมา อ่าตัวอื่นตัวนี้มันเดินช้าสุดไงอ่าตัวอื่นมันจะได้นี่เราได้ต่ำอุ้ย ตาย ตายเฉยโอ้โหไม่น่าขี่เลยร่างเกาะเราตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้ยชิบหายโอ้โหตอนนี้เหลือเหลือผู้รอดชีวิตอยู่สามคนนะครับผมอ่าตอนนี้เหลือไอ้แว่นแล้วก็ไอ้สีแดงแล้วก็สีม่วงนี่ฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมโอ้ไอตัวเท่ๆนี่ตายหมด <laughs> ไอตัวเท่ๆนี่ตายหมดเลยนะครับโอ้โหฝูงหมาป่านะครับผมหมาป่าด้านล่างเราจะเอาไงดีครับคุณผู้ชมเราต้องขี่สีแดงฮะสีแดงมันมันเดินช้า มันจะตายอีกปะเนี่ย <laughs> โอเคนะฮะตามมาทุกคนเดี๋ยวผมอัพค่าอัพเลือดดีกว่านะฮะเลือด สี่พัน นะครับผมไม่รู้ว่าจะต้านทานพลังของไอ้เจ้าจิ้งจอกเก้าหางได้หรือเปล่านะฮะโอเคมาพวกเราอ่านี่อันนี้อันนี้คือโหม่งได้อย่างเดียวนะ <laughs> ปล่อยพลังพลังไม่ได้นะครับตัวนี้โหม่งได้อย่างเดียวนะครับโอเคเฮ้ยมาแล้ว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 จิ้งจอกจิ้งจอก จิ้งจอก แปะเขาให้จะปั๊บปั๊บปั๊บเราต้องล็อกหลบครับผมอ่าเพื่อนเราฆ่านะครับผมอ่ารู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดแล้วนะฮะถ้าโดนตีนี่คือตายตายทันทีเลย นะครับผมโอเคจิ้งจอกเจ้าจิ้งจอก มานี่เลยแก มานี่เลยไม่ต้องไปเดินจ็อกกิ้งอยู่ในนั้น แกฆ่าเพื่อนข้าแกฆ่าเพื่อน <laughs> ละลายไปนะครับผมนะฮะโหมันตบเพื่อนเราตายไปทั้งสองตัวเนี่ยนะครับลิซาโดครับลิซาโดลิซาโดตาบอดปะเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ตาบอดเปล่าเดี๋ยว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 อ๋อตอนนี้ตาไม่บอดฮะชาอาลิซาชามิเลียนชามิเลียนชามิเลียนตายไป นะครับผมชามิเลียนเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้น่ารัก จับได้ปะเนี่ยจับได้ปะโอเคครับเดี๋ยวผมจะจับตัวนี้นะ อ่านะครับผมจับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่รู้สึกว่ามันจะขี่ไม่ได้นะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมน่ารักมากเลยอ่ะถ้าขี่ได้นี่จะเท่มาก <laughs> จะเท่เท่มากๆเลยนะฮะโอเคนะครับผมเราจะขึ้นสีแดงเหมือนเดิมนะครับผมอ่าทุกคนจะได้ตามมาอ่าตามมาด้วยนะฮะไอ้ต้นหัวหอมไอ้หัวหอม <laughs> อ่า part นี้นี่มีแต่ตัวเล็กๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะรู้สึกว่าเราจะเจอคู่ปรับเราแล้วนะฮะฮิโตคาเงะนะครับผมนะฮะฮิโตคาเงะฮิโตคาเงะฮิโตคาเงะโอ้มันเผามันเผามันเผาโปเกมอนไฟจะสู้โปเกมอนน้ำได้ยังไงเออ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 โอ้ไฟลุก <laughs> ไฟลุกเมื่อกี้นี่ผมก็นึกว่ามันยังตีผมอยู่เนี่ยเมื่อกี้นี้ตกใจเลยนะครับอ่าตรงนี้ฟูจิงิโซนะครับร่างสองของฟูจิงิบานนะนะครับผมโอเคตีตึง ตึงโอ้ กระเด็นไปไหนแล้วนะครับผมเฮ้ยอ่าตรงนี้อะไรเนี่ยนัชชี่นัชชี่นัชชี่กระโดดมงมงไม่ได้ดิต่อยตูดไปเอ้าเอาหางไปไหนละเอาหางมาอยู่นู่นนะครับลุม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  ลุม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 โอ้ยไม่ตายสักทีอ่ะไอหัวหอมเราไปไหนเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยไอหัวหอมหายครับคุณผู้ชมมันไม่ตามเรามาเหรอเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนี่ไงเจอแล้วหัวหอมอยู่นี่นี่เองนะฮะนึกว่าไม่ตามมา นะฮะเอาไปไหนละเฮ้ยไม่เจอจริงเอาเมื่อกี้ยังเห็นอยู่ โอเคเดินออกมาหน่อยดิ อ่าเช็คประชากร ทำไมเหลือแค่สามคน หัวหอมอ๋อหัวหอมอยู่นี่เอง <laughs> เห็นแต่เห็นแต่หญ้าข้างบนมันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีมันกำลังลุมโอ้ยโอ้ พันสองโอเคเกือบตายนะครับผมไปนู่นเหรอมานี่มานี่อัส อัสเออเรียบร้อยนะครับผม ไม่ได้กลัวเลยนะฮะแกก็แค่จิ้งจอก จิ้งจอกเก้าหางธรรมดาธรรมดานะฮะตรงนั้นมีม้านะครับผมเราจะไปขี่ม้าไหมถ้าไม่โดนม้าม้ามันจะตายก่อนปะนั่นน่ะโอเคพวกเรารีบไปนะครับผม ตอนนั้นมีเจ้าม้าอยู่นะครับม้ามีผมนะฮะ <laughs> ทำไมต้องเรียกว่าม้ามีผมด้วยเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันซากอะไรเนี่ยไอ้ ใครตาย ไอหัวหอมตาย หัวหอมแกรีบตายไปไหนเนี่ยโอ้โหเพิ่งจับมาไอ้บ้าเอ๋ยนะฮะตรงนี้เราเจอม้าแล้วเราเจอม้าแล้วเราเจอม้าแล้วเร็วเร็วเร็วพวกเราไอ้เองนี่จะไปเที่ยวไหนเนี่ย จะไปเที่ยวอาบแดดหรือไงเนี่ยใส่แว่นมาเนี่ยฮะโอ้ยไอ้ม้ามันโจมตีเราเอ้ยมึงตีม้าจะได้ไปเลยอ้าวอ้าวอ้าว โอ้ กำลังเสียใจกับไอ้หมาว่าจะจับอัพโซก็จับไม่ได้โอ้โหมันโหดกันจังวะไอ้สามสีเนี่ยเราคือ Power Ranger Go Go Power Ranger ตื่อดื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 อมันต้องครบห้าตัวดิไม่น่าเลยนะฮะตายไปสองตัวนะ Go Go Power Ranger เออเออเออเดี๋ยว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 โอ้โหจิ้งจอกนะฮะจิ้งจอกเหรอฮะจิ้งจอกอะจิ้งจอกอะ จิ้งจอกอะ จิ้งจอกอะตีตีไม่โอ้ยตายไปอีกแล้วตายว้าย <laughs> เหลือกี่ตัวเนี่ยโอเคนะครับผมยังเหลืออยู่นะยังเหลือสองตัวนะครับผมโอ้ยชุดแตกโอ้โหกระเด็นมานู่นเลยโอ้โห ดูครับดูครับโอ้โหโอ้โหดูมันตีเพื่อนเรานะฮะโอ้โหโคตรโหดเลยตอนนี้ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่ปะเนี่ยตีมันเข้าไปตีมันเข้าไปเรามีเลือดเด้งเราตีมันเข้าไปเออโอ้ชุดผมเน่าเลยนะครับผมโอ้โห ชุดเน่าเลยโอ้โหชิบหายละชิบหาย โอ้ กระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนกระเด็นกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนเหลือไหมเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายแล้วเหลือตัวสุดท้ายแล้วเออนะครับผมสุดยอดมากเลยเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยเหรอ <laughs> มันจะโหดไปไหนวะ นะครับผมโอ้โหฮะเราจะเข้าไปในบึงนะครับผมตอนนี้เราเจออาบ็อก อาโบ อาโบอาบ็อกมันชื่ออะไรกันแน่ฮะโอเคอาบ็อกนะครับผมนะฮะเอาทำไมเพื่อนเราไม่ตามมาเลยอ่ะ เพื่อนเรากลัวแล้วเหรอเจอหมาลุมเข้าไปนี่เมื่อกี้นี้ฮัลโหลมาเร็ว ตามไปนะฮะมาแล้ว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 ตรงนี้นะฮะมีอาบ็อกนะครับผม มีสองตัวด้วยนะฮะ เราจะปล่อยให้มันรอดไปไม่ได้มันคือสัตว์มีพิษนะฮะดูลิ้นมันดิดูลิ้นมันอาบ็อกชาอาบ็อกอ๋อเดี๋ยว จะต่อยอาบ็อก แล้วใครกระเด็นวะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห นะฮะลงน้ำโอ้ตัวนี้วิ่งวิ่งเร็วดีจังเลยนะฮะโคตรชอบนะครับผมไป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 เซนี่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 เออเออโอ้ยเออเออ <laughs> โดนเต็มเต็มเลยนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไอ้เจ้าปูไอ้เจ้ามันจะเรียกว่าอะไรปูเสฉวน มันตัวอะไรกันแน่เออเรียบร้อยนะครับผมตายไปนะฮะมีอะไรเนี่ยหมดหรือยังเนี่ยฮัลโหล หมดแล้วนะฮะมีแต่นี่มันถ้ำของกาเบียสนะฮะ อ่ะเราเจอสไตร์ด้วยนะครับผมสองตัวมาอย่าได้กลัวเออผมจะลงนะฮะมาสู้เองจัดการลุยโอ้โหดูดูสไตร์มันรู้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหดู damage โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วมันตีเราด้วยนะประเด็น เรานี่ไม่น่าจะได้ตีมาเลย <laughs> นะครับโอเคหนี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 เร็วขึ้นก่อนขึ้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 นจะขึ้นเอาขึ้นขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนโอเคขึ้นได้แล้วนะครับผมหนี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 อย่าตามมาอย่าตามมาไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมันยังตามมาอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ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 โอ้โหมันจะตามไปถึงไหนกันวะเนี่ยโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องลงน้ำครับเราต้องลงน้ำลงน้ำเข้าในถ้ำเข้าในถ้ำแรป ตามมาไหมยังตามมาอีกในถ้ำเนี่ยนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหในถ้ำมันก็ยังตามมานะคุณผู้ชมโอ้โหภาพนี้โหลดไม่ทันเลยวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากโอเคหายยัง หายแล้ว โอ้ยรอดจนได้นะครับผมนะฮะอ่ะโอเคครับผมนะฮะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะฮะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลานะครับมัวแต่ติดนู่นนี่นะ <laughs> นะครับผมนะฮะก็คลิปอาจจะหายไปบ้างวันหนึ่งสองวันนะครับผมยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะกลับมาครับตัวใหม่ๆให้ดูอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า เจเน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 
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า